นาง มาสับหน่อไม้ก็บ่ทันบ้านทันเมืองเขา มื้อใหม่เฮาจั่งมาเนาะ อุ้ย มื้อนี้เฮาเมือก่อน ไป ไป อุ้ย บ่ได้กินได้อยากอีหยังดอกนี่ หาหยังก็บ่ได้กินเลย บุ้ย อุ้ย อุ้ย นาง เขาไปเบิ่งก้อนี่ปะ คือสิมีอยู่ใดนี่ ก้อนี่นี่
หยุด
อุ้ย
ข้อยคือมหาโจร
ฮะ
ข้อยคือมหาโจร เสือโหย
เสือโหย
เสือโหย เสือโหยหยัง เสืออีห่อเบิด เสือโหย
เสือโหย
โอ้ย สิไปหาหอยทางใดนี่ เสือโหย เสือโหยหยังวะ
โอ้ย เสือโหยแม่
ปล้นพวกเจ้านั่นละ
ปล้นอีหยัง
ยืมมีดนะ
ว้าย
ยืมก่อน ข้อยสิมาปล้นพวกเจ้า
ปล้นหยังล่ะนาง
ปล้นสวาท
ฮะ
ปล้นสวาทพวกเจ้าเลยละ ยืมมีดนะ
เอ้า หัวหน้าอาจ แม่หัวหน้าอาจ
ฮะ คือให้ง่ายแท้ยืม
เอ้า ก็น่าว่ายืมเนาะ
โอ้ ข้อยสิปล้นสวาทพวกเจ้า ฮะ ข้อยสิปล้นอีนางนี่ ปล้นสวาทอีนางนี่
โอ้ย อย่าเอ็ดอ่อยออ่อยย่าน
น่ะ โอ้ มันก็ผู้งามอยู่ มันก็มาหลิ้นไก่สั่นเนาะบาดนี้
โอ้ย อ่อยออกมาโยน
โอ้ย ในนามโจร บ่เคยเว้น บ่เคยเว้นผู้ใด ปล้นเบิดทุกคน ปล้นสวาท เงินทองบ่เอา เอาแต่สวาทอย่างเดียว
โอ้ย อย่าเอ็ดแล้วเนาะ นี่ตัวเล่า
โอ้ย เอียนนี่ มึงสิมาเหลือโตนกูหยังยามนี้ หุย เพื่อกูสิมีโอกาส หุย อีนี่ จักจังใด
ข่อยโอนเจ้าแม่
บ่ต้องเรียกโตนกัน
ฮะ
อีนางนั่นน่ะมาก่อนเลย
อุ้ยแม่ บ่ได้ดอก บ่ได้ดอก
ไผสิเข้ามาก่อน
โอ้ย เอ็นแม่ข่อยเนาะ เห็นข่อยผู้เดียวซะ
อุ้ย หยุดอีนี่ อุ้ย อุ้ย กูนั่นกำลังพ้อ ให้กูก่อนตัว
โอ้ยแม่ ข่อยมีโดนเจ้า
สิเอาจังใด
อุ้ย เอาแม่กู
โอ้ย เจ้าอย่าเอ็ดแล้วเนาะ นี่โดนเล่าข่อยก็โดนตันโจรผู้หญิงไง
ตกลงสิเอาจังใด
โอ้ย ให้ข่อยขอเวลานอกก่อนเด้อโจรเด้อ
เอาให้ 3 นาที
ไหนแม่
ไปไปไป อุ้ย อีอันนี้ กูละรอโอกาสนี่มาดนแล้ว มึงไปเหลือโตนกูเฮ็ดหยังอีอันนี้
บ่ได้ดอก ให้ข่อยไปซะ เจ้า ข่อยลิโตนเจ้า
อุ้ย กูหน่ายลูกกูเด้ กูละพ้อของดีมื้อนี้จังได๋จะฮู้จักเป็นจังซี่
โอ้ย แม่อย่าไปเถาะข่อยว่า
อุ้ย อีอันนี้
บ่ได้ มื้อนี้มื้อฤกษ์สันวันดี ฮะ มื้อนี้เป็นวันเกิดข่อย ข่อยสิบ่ทำลายคนแก่ ข่อยสิบ่ปล้นคนแก่ ข่อยสิปล้นอีนางนั่น
คือมาสั่งให้เว้าแท้ละโจรนี่ มึงเป็นโจรอยู่บ่
โจร ข่อยโจร 100 เปอร์เซ็นต์
อุ้ย มึงก็จังเลือกคน
มื้อนี้มื้อสันวันดี ข่อยบ่ปล้นคนเฒ่าคนแก่
โอ้ อุ้ย คันซั่วปานนี้แหละ ที่นั่นหนีเลยโจรนี่ มึงสิไปก็ไปนะ คันสิซั่วเลือกฮอดคนนี่แหม
ข่อยก็โจรไหน
โอ้ย โจรจังใดจังสิเลือกคู่เลือกคน ว่ากูสิฆ่ามันหมกป่าไว้นี่ละโจรนี่